ป้ามักเจ้าหลายเอาเบอร์โทรให้อยากถามเจ้าว่าสิ donate ไปถ้ายังบ่เปป้าสิทีบเอาชนแก้วเบาๆโบกมือ bye bye คุยกันเด้อ donate เด้อ เปป้าหลายๆเด้อ เฮ้เอ๊ะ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 
年龄，那是秘密。
ป้าแพทสวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องป้าแพทด้วยนะคะ วันนี้นะคะป้าแพทอยู่กับเกม LOK League of King King of Glory เค โอ จี อาร์ โอ วี จีน แล้วแต่ใครจะเรียก รู้สึกว่าชื่อมันเยอะๆเหลือเกิน วันนี้นะคะป้าแพท จะมาทำสิบ Kill เดอะซีรีส์ แล้วก็อยู่กับตัวนักเวทอีกานะคะ หรือใน ROV เนี่ยจะคือที่เพื่อนจะรู้จักก็คือมาจาใช่ ตัวมาจานั่นเองนะคะ แล้วตอนนี้นะคะป้าออกของฟาร์ม เพราะว่าเพื่อนป้าไม่มีใครฟาร์มเลย ป้าก็เลยจะมาเลือกของฟาร์มตรงนี้ ตัวนี้นะคะ ป้าจะฟาร์ม ป้าจะกด skill สองก่อน เพราะ skill สองจะเป็นดูดเลือดแล้วก็ทำ damage รัวๆนะจ๊ะ
Okay.
แล้วก็ตัวนี้จะมีดีที่ passive skill นะคะ เมื่อเราใช้ skill นะหรือโจมตีศัตรูโดนศัตรูอะไรอย่างเงี้ย เราจะในหลอดสีม่วงใต้ขีดนะคะดูนะ เมื่อหลอดสีม่วงมีหลอดสีม่วงปุ๊บอะเราจะได้อีกามาบินรอบตัวเรานะคะ แต่เมื่อหลอดสีม่วงหมดอีกาก็จ่ายไปนะคะ อีกาหลอดสีอีกาหลอดสีม่วงนี่ก็คือมันจะเข้ามาจิกศัตรูแล้วก็ดูดเลือดให้เราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้เลือดรัวๆเลยนะจ๊ะ จริงๆถ้าใครไม่ อุ้ยโดนไปโอ้โหโดนไปหนึ่งตัวแล้ว ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องเรื่อง damage เนี่ย ป้าแนะนำเลยนะคะ ว่าให้เอาออกไปของแทงก็ได้นะเน้นถึกๆอะไรอย่างเงี้ย ออกของสมุดดูดเลือดอันนึงนะคะ แล้วก็เป็นนอกนั้นก็เป็นถึกหมดนะจะโอเค ตัวนี้ยืนทนมากเลยนะคะ ที่จะเรียกตัวนี้ว่ามาจา แต่มันก็เป็นมาจาที่รีเมคแล้วนะคะ ก่อนจะเป็นแบบนี้นะ มันก็จะเป็นมาจาที่เพื่อนๆยังเห็นอยู่ใน ROV นั่นแหละจ้ะ คือตอนนี้นี่ป้าพลาดมากเลย เพราะว่าป้าได้แค่ อ่า ป้าได้แค่ฟาร์มอย่างเดียว เพราะป้ายังตีใครไม่ได้เลยนะคะ ตอนนี้ป้าช่วยเหลือใครก็ยังไม่ค่อยได้เลยเดี๋ยวป้าจะไปฆ่าตัวนี้ดูนะคะ ข้างล่างเพราะว่าเพื่อนป้ามีเยอะมาก โอเค อ้าว เห็นไหม พอป้าจะมาช่วยเพื่อนจะมาฆ่าช่วยเพื่อนนี่แต่แบบ มันก็เป็นอย่างนี้นะป้าก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็น อ้าวทำไมเพราะว่าอีกแล้ววะ เบื่อเนาะ เบื่อจะคลิปอะไรพวกนี้แล้วมีคำว่าเพราะว่าแบบว่าอะไรติดปากตลอดเลยยังไม่รู้ทำไมนะคะ แต่ป้าก็ไม่ยอมแพ้นะคะ เมื่อศัตรู มีศัตรูมาตอนนี้มีสองตัวรอเลี้ยวกับซานิสนะคะ ป้ากด ulti ไปแล้วนะ ว่าอย่างไรนะคะ รอเลี้ยว ป้าจะเดินตีฟรี ป้าจะตีฟรี ป้าเน้นตีฟรีนะคะ ตอนนี้โอ้อะ ป้าเน้นตีฟรีแต่ป้าก็ตายฟรีจ้า เพื่อนๆคิดว่า สิบ Kill the Series เนี่ยมันจะได้หรือเปล่า มาเจอศัตรูแค่นี้ก็ป้าก็จะตายจะไม่รอดอยู่แล้ว ตอนนี้นะ มีสนิทอยู่ข้างล่างสู้กับซูเปอร์แมนอยู่ซูเปอร์แมนในเกม LOK นี่รู้สึกป้ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยฟูไม่ค่อยโหดเท่าซูเปอร์แมนใน RoV นะ แต่ป้าจะฆ่าสนิทก่อน skill ตัวนี้นะ กด skill สองดึงศัตรูโดนศัตรูปุ๊บแล้วกด skill หนึ่งป๊อปป๊อปป๊อปเรียบร้อย เราไม่ต้องทำอะไรมากนะ เพราะว่า damage เราแรงอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ามันก็แรงแบบแรงแค่ตับเดียวอะแรงในระยะเดียวอะนอกนั้นก็แบบค่อยๆตอดไปอะไรอย่างเงี้ยนะป้าจะตีแมงให้ดูนะอ่ะคงตีให้ไม่ดูไม่ได้แล้วล่ะ เพราะว่านักขนูนมาเสือกโอ้นักธนูมาเจือกนะจ๊ะโอเค ตอนนี้รอเลี้ยวอยู่เลนกลางเพราะว่าจะไปค้าโดยกด skill หนึ่งไปเพราะแล้วก็กด skill หนึ่งอีกครั้งเพราะว่าไปปุ๊บแล้วก็กดเชื่อมโยงอ้าวเชื่อมโยงไม่โดนเราก็จะทำอะไรเขาได้คะเราจะทำอะไรเขาได้เห็นไหมคุณเห็นอีกาเราบินไหมบินเห็นไหมอีกาบินไปต่อไปต่อศัตรูแล้วก็แบบบินกลับมาหาเราแล้วก็ได้เลือดด้วยนะคะหน้าที่ตัวฟาร์มมันก็จะเบื่อหน่อยๆเพราะเราก็อย่างที่ว่าเราเป็นนักเวทเราไม่ใช่ตัวฟาร์มโดยกำเนิดนะคะ แต่เลนกลางเข้าแล้วป้าจะกด skill สองไปพัวกด skill หนึ่งตึ๊บดูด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 กด ulti อีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อ damage แรงมาก ulti damage แรงมากค่ะว่ายังไงแวนแวนจะยืนตีป้าฟรีไม่ได้แวนจะยืนตีเมลตีป้าฟรีไม่ได้ สุดท้าย damage เราก็ยืนตีสู้กับ carry ไม่ค่อยได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะเราได้ double kill แล้วตอนนี้สกอร์สามสองก็คงจะสิบ kill ก็คงจะไม่ยากนะคะ หลังจากตายไปป้าก็มามาดูแลเลนล่างนะจ๊ะ ก็ไม่ได้ว่าอะไรนักไม้ฝนกำลังตกอยู่ตอนนี้ที่ป้าอัดคลิปนะจ๊ะอ๋อว่าไงซานิดว่าไงกด ulti ไปวันว่าค่ะ บอกแล้ว ulti เราแรงมากนะคะหล่อเลียป้าก็ไม่กลัวป้าจะยืนตีฟรีแบบนี้ตุ๊บตุ๊บตุ๊บดูดเลือดมาเลยค่ะจะดูดนี่เห็นไหมล่ะใครจะดูดเลือดเยอะกว่ากันอ๋อ damage อีกอย่างหนึ่ง damage หลักของมาจาตัวนี้นะจ๊ะ ก็คือ damage จาก skill ตีโจมตีปกติ เพราะนางโจมตีปกติเป็นเวทและแรงมากๆเลยป้าเขาบอกว่าแรงจริง ๆ ไม่มีอะไรแบบเทียบเท่าได้เลยนะจ๊ะ แรง ขอตีมังกรเล็กไปก่อน ถ้าเราไม่ตีมังกรเล็กเนี้ยเราจะเพื่อนเราก็จะมีเงินน้อยมาก รู้สึกว่าโอ๊ยเลนกลางเลนกลางมีปัญหา ตอนนี้ป้ากำลังจะเข้าไปแล้วเมื่อกี้ของที่ป้าออกคือเกราะสะท้อน damage กายภาพนะคะกด skill หนึ่งไปอ่ะปุ๊บกด skill สองจับแบบนี้แล้วก็กด ulti กด ulti กด ulti โอเค ulti แรงมากศัตรูตายศัตรูตายว่ายังไงจะยังไงนักเวทจันทราโอเคสวยสวยหวานนักเวทจันทราว่าไงพระเจ้าค่ะโอเคป้าค่าได้สามตัวแปด kill ค่ะ ตอนนี้โหดมากๆเลย ไม่อยากจะร้องเพลงนี้เลยนะคะ ถึงจะพูดเนอร์ก็ตาม แต่จะต้องร้องว่าคำว่าลาเกิดขึ้นที่ใด เกิดกับภัยประแพทนี่ไงอู้ว่าจะฟาร์มสวยๆงอยๆก็เป็นดีประเด็นอยู่เลนบนนะไอตัวแทงกับตัวแวนนะป้าจะเก็บนี่ก็จะดูดดูดแทงก่อนอุ้ยขอแวนก่อนดีกว่าแวนก่อนดีกว่าแวนก่อนดีกว่าแวนก่อนแวนหลับไปแล้วตอนนี้ป้าจะบวกกับแทงแทงเลือดเต็มไม่กลัวเรามีเยอะที่เราเยอะที่เราเยอะว่าไงว่าไงว่าไงกด skill โอ๊ตได้ค่าหนึ่งตัวว่าไงเอามันโอเคสวยหวานเพื่อนสิบ kill the series สำเร็จแล้วตบมือให้ป้าแพทหน่อยวู้ฮู้ วิธีเช็คว่าศัตรูอยู่ตรงไหนกด skill หนึ่งไปแบบนี้เพื่อนๆสามารถกดอีกครั้งหนึ่งว่าจะเอแต่เต้เต้ว่าไงคะสันนี้จะสู้กับป้าได้หรอกด ulti ไปหวานๆแบบนี้ ulti ไปหวานๆแบบนี้อะไรอะไรอุ้ยสันนี้ตอน stun น่าสงสารจังเลยอ่ะมันเป็นความสุขของของเรานะจ๊ะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเราฆ่าได้อยู่แล้วถึงสันนี้จะมีการตายอมตะหนึ่งวิก็ไม่เป็นไรเราสู้ได้อยู่แล้วนะจ๊ะสิบ Kill เดอะซีรีส์ก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วป้าก็เล่นแบบชิวๆไปแล้วกันนะคะเพราะว่าตอนนี้ ได้ยินเสียงไหมคะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก oh my god หลังคาสังกะสีนี่มันเสียงดังจริงๆเพราะตอนนี้ฝนโอ๊ยเจ็บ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 ป้ากำลังจะบอกว่าตอนนี้ฝนตกหนักมากๆเลยนะคะป้าก็พยายามแบบเก็บเสียงไว้ตอนที่แบบมันเบามันเบาหน่อยมันเบาหน่อยก็ค่อยมาอัดอีกนะคะตอนนี้นะทีมป้าก็จะกดศัตรูได้แบบโหดๆแล้วนะคะสกอร์ป้าสิบเอ็ดต่อสองป้าโหดจริงๆขอดูดเลือดนิดนึงโอ้โหศัตรูเริ่มบุกแล้วขอกด skill หนึ่งไปกด skill หนึ่งอีกครั้งหนึ่งโอ้ไม่กดไม่กดใครจะกดจะบ้าเหรอทีมศัตรูเต็มโอ้โหทีมเราเหลือแค่สองคนเอาไว้ยังไงรอเดี๋ยวเอาป้าเล่าไว้ยังไงซานิสเอาป้าล่าดูดตุ๊ดจุ๊บจุ๊บจุ๊บไว้ยังไงเอาไหมกด skill หนึ่งไปวับไปกด ulti ulti กดอันติตต ulti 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 ยังไงยังไงกด skill หนึ่งอีกครั้งอ้าวอ้าวไม่มาโอ้สามสามล้มหนึ่งไม่กลัวไม่กลัวไม่ไม่ไม่กลัวอ้าวซานิสตายไปแล้วหนึ่ง อี พี จ้า โอ้ซุปเปอร์แมนว่ายังไงซุปเปอร์แมนจะสู้หล่อเลี้ยวได้เลยซุปเปอร์แมนต้องวิ่งหนีแล้วตอนนี้ซานิสรอเลี้ยวแล้วก็แวนเฮลซิงกำลังไล่ซุปเปอร์แมนอยู่ว่ายังไงว่ายังไงเอาไปแล้วพากไปแล้วพากไปแล้วเอาเรือยาวมาแล้วเรือยาวมาแล้วโอ้โหนักเวทผัวเมียนักเวทผัวเมียตามไหมตอนนี้เราจะเอาของแบบนี้ตึ๊บตึ๊บตึ๊บขอเปลี่ยนของแป๊บนึงเดี๋ยวจะตายนักเวทผัวเมียโดนโดนนักเวทผัวเมียตุยเข้าไปรอเลี้ยวถึงกับกระเด็นว่ายังไงนักเวทผัวเมียโดนรอเลี้ยว stun รอเลี้ยว slow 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 เปลี่ยนพูดว่า slow ว่า stun พูดว่า stun ว่า slow oh my god โอ้นักเวทผัวเมียกด ulti ไปแล้วแต่ไม่โดนว้าววันๆไปเลยอ้าวตอนนี้นะคะนักฆ่าเงาจันทรากับซุปเปอร์แมนว่าจะเอากันแล้วเอากันแล้วเอากันได้ไหมใครจะท้องไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ท้องไม่ท้องไม่เอาขนาดนั้นโอ้โหตอนนี้ลัมเบอร์ไอ้ตัวแทงตรงนั้นป้ามาจำชื่อไม่ได้ว่ามันชื่อลัมเบอร์หรือตัววัวหรือตัววัวอะไรก็ไม่รู้ใน ROV ป้าจำชื่อมันไม่ได้ขออภัยด้วยนะคะ
Oh no!
โอ้ตอนนี้เอ้าวันไอซานิสป้าจะกด ulti ใส่ซานิสโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงโอเคไม่จำเป็นต้องกด ulti ซานิสก็ตายเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าทำไมหรอเพราะว่ามันตีในป้อมของเราเรามันก็ต้องตี
Yeah.
เมื่อกี้นี้พูดเร็วเกินไปพักเร็วเกินไปเกือบกัดลิ้นตัวเองตายโตเอ้ยเอาละเรามาต่อกันเลยอู้รู้สึกว่าเราเรียกกับนางอ่านะธนูยังไม่ทันได้พักเลยนะธนูก็ตายไปแล้วป้าไม่เข้าใจจริงๆทำไมมันรีบตายขนาดนั้นนะจ๊ะโอ้โอ้รอเลี้ยวจ้ามาเจอกันหน่อยจ้าเราคือนักวิทยาเองหนึ่งหนึ่งกับเราไหมมาเลยมาดูกันที่ว่าใครจะดูดเลือดแรงกว่ากันเอาสิเอามาเลยมาเลยมาเลยดูดเลือดมาเลยต่อสองรุมหนึ่งมาเลยกด ulti ไปวันๆแบบนี้นะว่าใครจะฆ่าป้าได้ไม่ใช่ป้าเป็นใครพี่ว่าป้าเป็นใครเรานักเวทรอเลี้ยวรอเลี้ยวกับนักเวทเงาจะทาโอ้ my god สู้กันสองกับหนึ่งโอ้มันก็มันก็อ่ะจะไม่ได้อ่ะปะชูปุ๊บปะปะชาปะชู ไม่คิดไม่ฝันมาก่อนเลยว่ากวนอูหรือไอ้ตัวเนี่ยซูเปอร์แมนโอ้ซูเปอร์แมนตอนนี้ซูเปอร์แมนเอากับนักฆ่าเงาจันทราขอให้นักฆ่าเงาจันทราสู้ซูเปอร์แมนได้เพราะซูเปอร์แมนมันลัดหลอดเลือดของป้าไปป้าไม่ยอมแพ้อยู่แล้วนักฆ่าเงาจันทราสู้ๆนักฆ่าเงาจันทราสู้ๆอย่าไปกลัวมันอย่าไปกลัวมันอย่าไปกลัวมันแค่ซูเปอร์แมนซูเปอร์แมนโง่ๆที่อยู่ในร่างของกวนอูซูเปอร์แมนขี่มังกร โอ๊ยตัวนี้มันฆ่านักฆ่าเงาจันทราไม่ได้เดี๋ยวป้าขอเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเสื้อก่อนนะป้ารู้สึกว่าป้าไม่ได้ป้าไม่ได้มีปัญหากับโจมตีกายภาพอะตอนนี้ป้ามีปัญหากับโจมตีเวทนะป้าว่าว่าจะออกของอะไรสักอย่างว่าจะออกของลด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 ดูดเลือดดีไหมอะเอาเอาออกของลดดูดดูดเลือดดีไหมลดดูดเลือดจะเป็นเออหรือออกคาถาโจมตีเดี๋ยวนะ อืม ป้าไม่มั่นใจอะป้าขอไปดูก่อนได้ไหมว่าศัตรูออกของอะไร ศัตรูออกของโอ้ศัตรูออกของดูดเลือดสนิทก็ไม่ดูดเลือดอยู่แล้วโอเคป้ามั่นใจแล้วป้าจะออกคาถางูลดการฟื้นฟูเลือดตรงนี้นี่เลยปึ๊กซื้อเรียบร้อยไม่เกรงกลัวใครทั้งสิ้นคราวนี้ไม่มีใครดูดเลือดได้แล้วป้าจะค้ามันเลยจะคิดจะดันทีมป้าหรอว่ายังไงว่ายังไงจ๊ะสานิทว่ายังไงเธอดูดเลือดไม่ได้แล้วเธอจะตายนะพันไม่กลัวเธออยู่แล้วกดอันติมันบ้านไปแบบนี้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโดนใจโดนใจเอ้าอะไรไม่กลัวไม่กลัวไม่เคยกลัวใครอ้าว แต่ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ ก็ไม่เป็นไรนะคะชอบหรือเปล่าคลิปนี้สิบคิว The Series แพ้อีกแล้วก็ไม่เป็นไรแต่สิบคิวป้าสำเร็จนะคะถ้าชอบเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ให้ป้าด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้านะชอบมากกดแชร์ชอบมาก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 ถึงมากที่สุดกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะจ๊ะก็ถ้าใครอยากออกของตามป้าก็ออกได้เลยแต่จากที่ป้าแนะนำว่าออกของแทงดีกว่าใครมีอยากให้ตัวไหนให้ป้าเล่นตัวไหนนะคอมเมนต์ได้ใต้คลิปค่ะไว้เจอกันคลิปนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะบ๊ายบายสวัสดีจ้า